บัดนี้วันที่17มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่74ที่ข้าพเจ้าน,นายธนพัฒน์ปริฤศทธทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัชันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสักขโมขาทางังสักเคกามีจารุเปกิริสิขาราตเตเตตันตริเขวิมาเน ทีเปรตเทจะฆาเมตตวานาคาหเนเคหาวทุมหิเคเตบุมมาจายันตุเทวาชลาธราวิสาเมียขาพันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวระวัจฉนังสาธโเมสุนันตุธรรมะสวนาคารอายมพระทันตาธรรมะสวนาคารอายมพระทันตาธรรมะสวนาคารอายมพระทันตาสองบทบูชาพระรัตนไตร อิมินาสการะนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการะนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสการะนะสังฆังอภิปูชยามาสามบทกลับพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธปกะวาพุทธังปะกะวันตังอภิวาเทมิสวาก้าตัวปะกะวตาธมโมธรรมังนิมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสร้างวะคะสร้างโขสร้างขังนิมามิสี่บทสวดนิมมกาลสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณนัมนาปาทา พุทธังสานนังคจ้ามิธรรมังสารนังคจชามิสังฆังสารนังคจชามิทุติยัมีพุทธังสารนังคจชามิทุติยัมีธรรมังสารนังคจชามิทุติยัมีสังคังสานนังคจ้ามิตัิยัมีพุทธังสารนังคจ้ามิตัิยัมีธรรมังสารนังคจชามิตัดิยมีสังฆังสารนังขจ้ามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาติเมสัระนางัญย <S ess> ังพ <S ess> ุทโธเมสัระนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพะทานาติเมสัระนางัญยังธรรมโมเมสัระนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพะทานาติเมสัระนางัญยังสังโฆเมสัระนางวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุตุสัพพะทาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภิกะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณะสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตโตบริสัทธามัสาวรติสัวธาเทวมนุสสานังพุทโธภิกะวะติแปดธัมมานุสติสวาก้าโตภิกะวะตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกอจจตังเวทิตตพวิญญูหิต กังสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายโยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติธัมมจัตตาริโพธิสยุกฺขาณีอฏฺฐโพธิสพฺพการาเยสพฺพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยธักขิเณยโยอนทริยคารณิโย ยานีท้าภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานีวาอันตาริเคสัะเพวภูตาสุมาณาพะวันตุ อาทบิสกัจจสุนันตุพาสิตังตัสิมาหิพูตานิสัมิธาสะเพเมตังกโรุามนุสิยาปชาญาธิวาจารโตจารันติเยผะริงตัสสมาหิเนระคาถากรรมตายังกินชีวิตังอิทวะหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังหนาโนสังอาิตัทธาเเตนะอิฆัมปีพุทธะรัตนังปานีตังเกเตนะสัะเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอามาตังปานีตังยะคาชกาสกัยมุนี สมาหิโตนาเทนะธรรมเมนะสมาธิกิณจิธรรมปีธรรมเมรตานังป่าเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติห้อตัวยำพุทธาเสโษปริวันนะยิสุจริงสมาธิมานันตาริกัรยะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอีธรรมปีธรรมเมรตานังป่าเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติห้อตัว เยปุขระอัฏฐสัตังปัสสะธาตัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินยัสุขตาสัสสากาเอเตสุตินานิมหผลานิธรรมปีสังเขราตานาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสัตหันเฮนานิกามิโนโคตมาสาสันมิ เตปฏิปัตตาอมตะังวิไขหาละถามุธานิผุ้ติ่งผลสามนายธรรมตีสังเคระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยาทินทักิโรปะทวิงสีโตสิยาจตุพิวเตปิอสัมปะกัมปิโยตัทุปมังสัพปุริสังวัามิโยอริยสัจจานิเวจปัสสติธรรมปิสังเคระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมพิระพัญเยนะสุเทสิตานิกินจะปิตหุหติผู้สอบปามตาณเตภวังอัธมามาทิยันติธรรมปิสังเกะตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุสหวัสสทัสสนาสัมปทายะ ตยัสมุธรรมชัยตาภวันติสกายาทิฏิวิจิกิจิตันจากสิรพตังวาปิยาทัติกินจิจตุหาปายหิจาวิปมุตโตสัจจาพิธานานิพภะโปกตุงอิทัมปิสังเกระตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทธเจตัสสาวาภพโสตัสสะปฏิชาทายาภพพาติธาปัสสวุตายธทมปีสังเกตันังปานีตังเยตินัสเดนัสวัสดิโหตุ ว่านักบุมเพยยาธาพุสิตาเกียมหานามาเสะธัตมสัมิงคิมให้ตัดทูปะมังธรรมวรังอเทสเยนิพานะคามียปรมังหิตายอิธัรมปิพุทเธระตนังปะณิตังเอเตนะสัตเตนะสวัติโหตุวะโรวารัญยัวระโธวระหะโรอนุตตรธรรมวรังอเทสเยอิธัรมปิพุทเธระตนังปะณิตังเอเตนะสัตเตนะสวัติโหตุ ยิ่นังปูรานังนับวังนติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกปวัตสมิงเตกีนาปีชาอวิรุณหิชนทานิพันติทีรายธายัมปฏิปุยทมปิสังเคระตนังบะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหตุยานิท้าพุตานิสัมมาคตานิปุมมานิวายานิวันตริเขตธาธาคตังเทวมนุสปุชิตตังพุทธังนามัสสะมัสวัติหตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมังนามาสะมาสวัตถิหโตยานิธาภูตานิสมาคตานิปุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังหังนามาสะมาสวัตถิหโตสิบเอ็ดอาตาติยปริตบทย่อ สัพพะโรฆามินิมุตโตสัพพะสันตาปะัะชิตโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสพิติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตารายุสุขีธิกายุโกภาวะอภิวาทานสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารลธรรมมาวัฒนติอายุวโนสุขังพระดัง12อาทิตต์ปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยยังภาควาขยายังวิหารติขยาสีเซสติงพิกุสหเซนา ตัตะละก็ปะกวาภิกขุอะมันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจัภิกขเวสัพพังอาทิตังจะคุ้งภิกขเวอาทิตังรูปะอาทิตตัจะกขูวิญญาณังอาทิตังจะกขูสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจะกขูสัมผัสสัพพะทิยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุกรรมสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาตัวสากินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชราหมระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิทุมารเซหิ โปายาเสหิอาทิตันติวิธามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตตย่าปิทังโสตสัมผัสสุปัจจยาปัจจิเวทายิตังสุขังวาทุขข้งวาทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังราคะกินาทสกกินามัวกินาอาทิตังชาติยาสรามาณเนนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิทุมนัสเสหิ โอปายาเซหิอาทิตตันติวัามิานะข,าขานะังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณนะังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตตยยมปิทางคานะสัมผัสผสัจจยาปัจติเวทายตังสู่ข้างวาทุข้างวาทุขมาสุขข้างวา ตัมพีอทิตังเกนอทิตังอทิตังราคากินาโทสักกินาโมหกินาอทิตังชาติยาสารามนเนนะโสแกหิปริเทเวหิทุกขे हि โทมนะเสหิโอขายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวห้าอาทิตาราซาอาทิตาชิวห้าวิญญาณางอาทิตังชิวห้าสัมปัสโซอาทิโตยมพิทังชิวห้าสัมปัสสะปฏยาปัจจิเวทะั้งยีตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังว่าจำเปีอาทิตังเกนะอาทิตย์ตังอาทิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชลามะนะเนนัสโสแกเหตปาริเทเวเหตทุเกเหตโทมนสเซเหต อุปายาเซหิอาทิตติวะฏามิ迦โยอทิตัวปุถะพาทิตากายะมิญญาณังอาทิตตังกายะสัมปัสโุอาทิตัวยังปิคังกายะสัมปัสสัปเทยาปิสติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตันปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทวสังหินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชะรามะนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิอุปายาเซหิอาทิตติวะฏามิ มโนอาทิตโตธรรมะทิฏามโนวิญญาณะทิตังมโนสัมผัสโซทิโตยมปิตังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทใยตังสุขังวาทุกขวาทุกขมุสุขังวาตัมปีเอธิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาทุสกินาโมหกินาทิตังชาติยาโสรามะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิทุมนนเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวธรรมี อีวังป uh well. ัสส네ังผีกเว็สุตวานิยาสาวกโจรคสมิงผีนิพินทัตติรู้เป็สุปีนิพินทัตติจักคูวิญญาณีปผีนิพินทัตติจักคูสัมผัสเสปินิพินทัตติยำปิทางจักคูสัมผัสสัพจยาอุปัสสติเวทายีทางสุขังวาทุกขังวาทุกขมันสู่ข้งวาตัดสมิงผีนี่ผีนทัตติโสตัดสมิงผีนี่ผีนทัตติสัทเทสุปีนิพินทัตติโสตวิญญาณีปผีนิพินทัตติ สศร้สัมผัสเสปพนิพนธิติยมปิทังสศร้สัมผัสสัพพัญญาปัจจิเวทายุตังสุขังวาทุขังวาทุขามุสุขังวาตัดสมิปินิปินทิติคานาสมิปินิปินทิติคันเทสุปินิปินทิติคานาสมิงปินิปินทิติคานาสัมผัสเสปพนิพนธิติยมปิทังคานาสัมผัสสัพพัญญาปัจจิเวทายุตังสุขังวาทุขังวาทุขามุสุขังวาตัดสมิปินิปินทิติชิวห้าญาปินิปินทิติราเสสุปินิปินทินหติชิวหสสััมผเสปินนปิิัตยญ พิทังชิวห้าสัมผัสสัพพัจจายาปัจจติเวทายิตังสุขังวาถุกขังวาถุกขมาสุขังวาตัสมิงเปีนิปินหัตติกายาสมิงเปีนิปินหัตติโภธาเภสุเปีนิปินหัตติกายาหมิญญาเนปีนิปินหัตติกายาเสัมผัสเซปีนิปินหัตติยามปิทังกายาเสัมผัสสัพพัจจายาปัจจติเวทายิตังสุขังวาถุกขังวาถุกขมาสุขังวาตัสมิงเปีนิปินหัตติมานัสมิงเปีนิปินหัตติ ทมเมสุเป็นนิพินทัตติมโนวิญญาณิพินนิพินทัตติมโนสัมผัสเซนเป็นนิพินทัตติยำปิดทางมโนสัมผัสสัพพัญญาปัจจิเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมินป็นิพินทัตตินิพินทางวิริสติวิราคาวิมุตตะติวิมุตตะสมิงวิมุตตมิติอนังหุติกินาสาติบุสิตังพัมมามาจิยังกัตังกาลลันิยังนัปารังอิทตาญาติปัสานาติติเตมโมจ่าปัจจวาตมะนาเตปิกูปัจจาวตภาสิตังอภินนัุงอมาสมินจาาต เพย่าการัสมิงขันยามาเนตัสสาภิกขุสหัจสสะอนุบัายะอาศัยเหิจิตานิวิมุตติงสุติสิบสามนัตตะรักณะสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภาควาภาลานสิยังวิหารติอิสีปตะเนมิกะถายตตระโคภาควาปัญจวัคกีย ผีขุอามันมาเตโรูปังพิกเวอนัตตารูปังจาริทางพิกเวอัตตาอภิสานายิทัางูปังอาปาทายาสงวัตเตยราเพิหาจารูเปเอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาหัวเสตย์ยาสมาจักโกพิกเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอาปาทายาสังวัตตินาจารปติรูเปเอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาหัวเสติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทัง ิกเวอัตตาภะวิสานยิธังเวทนาภาทายะสังวเตยลาเพธาจาเวทนายะเอวังเมเวทนาห้อตุเอวังเมเวทนามาหูสิเตยสัมมาจักโคปิกเวอัตตา ภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินะจาระติเวทนายาเอวังเมเวทนาหูตัวเอวังเมเวทนามาหูสิติสัญญาอนัตตาสัญญาแต่ทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังสัญญาอภาทายะสังวัตยาละเพทาจัสสัญญายาเอวังเมสัญญาหูตัว เอวังเมสัญญามาโูสิทิยาสมาจักโภทิกาเวสัญญานัตตาสมาสัญญาอภาทายสังวตตินจัลพติสัญญาเยเอวังเมสัญญามาหูสิติสังขารานัตตา สังาราจะเหตุทางภิกขเวอัตตาอภิษณสังนในทิฏฐังสังาราอภัทายยสังวัตยงลับเพทาจะสังขาเรโสเอวังเมสังฆราหงตุเอวังเมสังฆรามาเฮสุนเตยสมาจะโคภิกเวสังารานาตาตัสมาสังฆราอภัทายยสังวัตินาจารพเตสังขาเรโสเอวังเมสังฆราหงตุเอวังเมสังฆรามาเฮเฮสุนเต วิญญาณังอนัตตาวิญญาณั่จะเหตุทางพิกเวอัตตาอาภาวิสานายิ่งทางวิญญาณังอาพาทายาสังวตย่าละเพทาเาวิญญาณเน เอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหูเสถิยรสมาจะกู้ภิกษเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอภัตไยาสังวัตตินาจารพติวิญญาณิเอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหูเสถิตั้งกิงวิญญาธาปิกษเวโรังนิจังวานิจังวัติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวัติทูกขังพันเตยัมปานานิจังถูกขังวิปะนินามะธรรมังกาลังนุสังสมโนกัสิตุงเอตังมามาเอโสุหามัสมิเอโสเมิอัตติโนเหตังพันเต ตังเกียมิยถาภิกเวเวทนานิจาวะนิจาวัตินิจพันเตยัมปนานิจังทุกขังวะตังสุขังวะติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปัสสนามหาภังกัลลังลูสังสัมมุปปัสสิโตเอตังมวมาเอโสหามัสเมเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตยังเกียมิยถาภิกเวสัญญานิจาวะนิจาวัติ อานิจาวันเตยัมปนานิจังทุกขังวัตังสุขังวัติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปัลินามะธัมมังกัลลังโนตังสัมมโนปัสสิโตตังมะมะเอโซหามาสเมเอโซเมอัตตาจิโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาทัปปิกาเวสังฆารานิจาวะนิจาวะเตนิาันเตยัมปนานิจังทุกขังวัตังสุขังวัติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปัลินามะธัมมังกัลลังโนตังสัมมตุปัสสิตุง Itang hey, mama iso, hamasa mie iso, mie ata, tinuhi, hey, hante Tangking minyatah pikawe winyanang, ni chang wa, ni chang watia, ni chang pante yang penani, chang tukang wa tang wati, tukang pante yang penani, chang tukang wibari, nama tamang kalangu, tang samanupasitong, e tang mama, e so, hama semi, e so, me atati nohe, tang pante, tasamati hak pikawe, yang kinti, rupang, ati tanah, kata pacu, penang, atat, wa orali, kang wasuku, mangwahi, nang

ยากาจิสัญญาติตานะหัตถปัจจุปนาสัตถาวะภะหิตาวะอุลาริกาวะสุภุมาวะหินาวะปันนิตาวะยาทุเรสันติเกวะสัพพะสัญญาเ เอว่เมตังยธาโพตังสัมะพัญญายาทัตถังเยเกจิสังขาราติตาณขตาปัจจุปนาชาตาวาหิตาวาโาฬิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาเยโทเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามะเนโสหามาสมิณะเมโสุหตาเตเอว่เมตังยธาโพตังสัมะพัญญายาทัตถัง

เอวังปัสสังภิเกเวสุตวะอริยสาวกโกตุปัสสังมิงผีนิพินทัตติเมธะนัญญปินิพินทัตติสัญญาญยปินิพินทัตติสังขาเรสุปินิพินทัตติวิญญาณสังมิงผีนิพินทัตตินิพินทางเวิราสติวิราชาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานุโมติขีณาจติบุสิตังพมหามจริยัง กตังการานิยังนาปารังอิทธาตายติปะชานาติติธ้ามัว่จับพระควาอัตตามนาปัญจวัคคิยาภิกขุพระวะโตภาสิตังอภินันทูงอิมัสมินจัปานาเวยาการนาสมิงผันยะมาเนปัญจวัคคิยานังภิกขุนังอนุปัฏยาอาสเวหิจิตานิวิมุตติสุติสัตว